พรหมพิรามเมืองพระ วังมะสะพระเครื่อง ลือเลื่องทุ่งสาร ชลประทานเขื่อนนเรศวร หลากล้วนมังคละดนตรี โรงเรียนบ้านป่าสักทศพลอนุสรณ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลมะต้อง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2520 บนเนื้อที่ 13 ไร่เศษ คำขวัญประจำโรงเรียนคือ รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่วิชาการ ประสานสามัคคี ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนจัดการศึกษาสนองความต้องการของท้องถิ่น นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข นักเรียนเป็นคนดี มีปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี และชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ปัจจุบันมีครูและเจ้าหน้าที่จำนวน 20 คน และนักเรียนจำนวน 205 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุเชษฐ์ เรือนก้อน การดำเนินการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ได้ดำเนินการตามแผนการปฏิบัติงานประจำปีของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ทุกกิจกรรมที่โรงเรียนได้ปฏิบัติ ล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ส่งผลโดยตรงกับนักเรียนทุกคน เริ่มตั้งแต่การจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนของเราทุกคน มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีการเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพกาย เช่น การตรวจวัดน้ำหนักส่วนสูง การทดสอบสมรรถภาพทางกาย การส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของนักเรียน โดยการออกกำลังกายหน้าเสาธง การเล่นกีฬาตามความถนัดของนักเรียน รวมถึงการดื่มนมควบคู่ไปกับการให้นักเรียนได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน โดยการจัดโครงการอาหารกลางวัน เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันกันทุกคน นอกจากนี้แล้ว โรงเรียนยังได้จัดโครงการต่างๆ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจของนักเรียนอีก เช่น โครงการ To be Number One โครงการส่งเสริมทักษะการแสดงของนักเรียนด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ วรรณศิลป์ และด้านนันทนาการ ส่งผลให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขควบคู่ไปกับสุขภาพกายที่แข็งแรง การปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่โรงเรียนได้จัดกระบวนการเรียนเพื่อส่งเสริมในเรื่องดังกล่าว เช่น กิจกรรมงามอย่างไทย กิจกรรมโพธิสัตว์น้อย กิจกรรมยุวทูตความดี เป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และทำให้นักเรียนมีความใฝ่รู้และสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากโรงเรียนได้จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนได้อย่างหลากหลายและมีประสิทธิภาพ มีห้องสมุดที่กว้างขวาง สามารถให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย มีจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์เพียงพอกับความต้องการของนักเรียนในแต่ละชั้นเรียน และสามารถเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงขององค์การโทรศัพท์ได้ทุกเครื่อง ส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถในการสืบค้นหาข้อมูลได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดให้มีโครงการอ่านคล่องเขียนคล่อง โครงการรักการอ่าน เพื่อเป็นการเพิ่มเติมความสามารถทางด้านภาษาให้กับนักเรียนทุกคน นอกจากนักเรียนของเราจะมีความใฝ่รู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่องแล้ว นักเรียนยังมีความสามารถในด้านกระบวนการคิด และสามารถในการปรับตัวเข้ากับสังคมได้อย่างมีคุณภาพ และผลการเรียนเป็นที่พึงพอใจ ดังปรากฏในผลการทดสอบระดับชาติที่มีหลายวิชาที่คะแนนสูงขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล ในปีการศึกษา 2553 การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นวิธีการหนึ่งที่โรงเรียนได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนของนักเรียน โดยการส่งครูเข้ารับการอบรมเพื่อเติมเต็มและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการจัดการสอนโดยยึดแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และยังส่งเสริมให้คณะครูได้ทำการวิจัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น ในด้านของการบริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสุเชษฐ์เรือนก้อน ได้มีการนำกลยุทธ์ในการบริหารงานด้านต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาในด้านการบริหารงาน เช่น การบริหารงานวิชาการ ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น การพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้และสื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา การบริหารงานงบประมาณ ในปีการศึกษา 2553 นอกเหนือจากงบประมาณที่ได้รับตามปกติแล้ว โรงเรียนยังได้รับงบประมาณเพิ่มเติมจากหน่วยงานต่างๆ เช่น ได้งบประมาณสร้างสนามฟุตซอลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก งบประมาณพัฒนาสิ่งแวดล้อมและสนับสนุนโรงเรียนในฝัน จากองค์การบริหารส่วนตำบลมะต้อง ด้านการบริหารงานบุคคล ได้มีการวางแผนอัตรากำลังที่เหมาะสม ทำให้มีบุคลากรในการจัดการเรียนอย่างพอเพียงและมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบเครือข่ายสารสนเทศ และมีการจัดระบบการรับส่งนักเรียน เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง และเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน จากความทุ่มเท ทั้งด้านแรงกายและด้านกำลังความคิดของคณะครูทุกคน โดยการสนับสนุนของท่านผู้อำนวยการ และด้วยความร่วมมือเป็นอย่างดีของกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านป่าสักทศพลอนุสรณ์ได้ก้าวพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคณะครู นักเรียนและผู้ปกครองทุกคน ภารกิจภายภาคหน้า ยังคงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายต่อไป เพื่ออนาคตที่ดีของลูกศิษย์ทุกคน